สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับมิสเตอร์จานะครับ ในขายเครื่องเสียงมือ 2 EP ที่ 39 แล้วนะครับผม EP ที่ 39 มีชุดไหนเข้ามาใหม่บ้าง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพระเอกของเราเลยนะครับผม Scan Sonic นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ M Series นะครับ มากับแหลม ribbon นะครับ ขาวจั๊วะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่าราคาแล้วก็สภาพเป็นแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวมาชมสายกันก่อนนะครับ มีเข้ามาบ้างนะครับ 2-3 ชุดนะครับผม นี่ครับ สายลำโพงก็มีเข้ามานะครับ ก็มาเริ่มจากสาย AC นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานคาโรนะครับ Made in USA ยาว 1.5 เมตรนะครับ เมตรครึ่งนะครับ Made in USA หัว Japan นะครับ หัวท้าย AC นะครับ ขายอยู่ 1,550 นะครับ รวมส่งให้นะครับ ราคานี้รวมส่งให้นะครับ 1,550 สาย sub ก็เป็น 161 นะครับ 650 รวมส่งนะครับ ส่วนสาย sub 2 2 ก็ 650 รวมส่งนะครับ เอามาสาย RCA ตัวนี้ก็เป็น Furutech นะครับ หัว Furutech คาร์บอนนะครับ สาย Furutech ยาว 1 เมตรนะครับ ชุดนี้ขายอยู่ 1,550 นะครับ รวมส่งให้นะครับ แล้วก็เป็น XLO นะครับ สาย XLO ยาว 1 เมตร ขาย 1,550 นะครับ ชุดต่อ 1 ชุดนะครับผม แล้วก็มี Monster รุ่นเล็กนะครับ 650 รวมส่งนะครับ 1 เมตร มาดูสายลำโพงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายของ Monster นะครับ เป็น Super Flat Mini นะครับ ความยาวขนาด 2.5 เมตรต่อข้างนะครับ ก็เข้าหัวปากฉลามนะครับ เข้าใหม่นะครับ ราคา 1,350 รวมส่งให้นะครับสำหรับ Monster นะครับ ต่อมาก็เป็นของ Audio Quest อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นสายขนาด 4 คอความยาว 2 เมตรครึ่งเหมือนกันนะครับ ข้างละ 2 เมตรครึ่งนะครับ เข้าหัวปากฉลามนะครับ CMC นะครับ นี่นะครับเป็นสาย 4 คอทำเป็นซิงเกิลนะครับ ตีเกลียว สภาพสวยนะครับ ใช้งานดีนะครับ ทองแดงแน่นๆนะครับ รุ่นนี้ก็ขายอยู่ 1,850 รวมส่งให้นะครับผม นี่นะครับ สาย 4 คอนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ยอดนิยมนะครับ มาดูอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่ก็เป็น Audio Quest นะครับ ยาวข้างละ 2 เมตรครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ 1,350 รวมส่งให้นะครับผม เป็น Audio Quest นะครับ หัวปากฉลามนะครับ 1,350 รวมส่งให้นะครับ มีสาย AC มาอีก 1 ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เมกา USA นะครับ เข้าหัว AC และหุ้มหนังงูอย่างดีนะครับ ความยาว 1.5 เมตร 1,100 บาทรวมค่าจัดส่งให้นะครับ
เดี๋ยวพาไปชมความขาวของ Scansonic กันก่อนเลยนะครับนี่นะครับขาวจั๊วะนะครับผม เป็นขาว gloss เปียโนนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น รุ่นท็อปของตระกูล M นะครับ M Series นะครับ Scansonic M9 นะครับผม แหลมก็เป็นแหลม ribbon นะครับ พร้อมกับฝัง เบสไว้ข้างๆนะครับ ดอกขนาดใหญ่นะครับ 8 นิ้ว นี่นะครับสองข้างเลยนะครับ ยิงท่อลม จากด้านล่างนะครับ หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีด้านหลังอีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับ mid bass นะครับ ส่วนเบสจะขับออกจากด้านล่างนะครับ แยกการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหลังเป็น bi-wire สามารถแยกขับ ชุดบน กับ ชุดเบสด้านข้างได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ นำเข้ามาในไทยไม่กี่คู่นะครับ อยู่กับผมหนึ่งคู่นะครับผม คู่นี้ผมขายอยู่ 19,900 บาทนะครับ พร้อมหน้ากากครบนะครับผม นี่นะครับหน้ากาก ส่วนหน้ากากด้านล่างก็ถอดได้ครับ แต่ถอดยาก ผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ ขอบเดิมทั้งหมดนะครับ ดอกเดิมๆทั้งหมดนะครับ สภาพสวย มีร่องรอยบ้างนะครับ แต่โดยรวมสวยงาม 19,900 บาทนะครับผม เสียงดีมากครับ คลิปนี้ก็มีลำโพงบลูทูธตัวเสียงดีอีกหนึ่งตัวมาเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็น Groove XXL นะครับ เป็นคลิป Groove XXL นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับประกันเหลือๆนะครับ 12 เดือนนะครับ อุปกรณ์เหมือน มือหนึ่งนะครับ เหมือนมือหนึ่งเลยสภาพใหม่มาก แต่เป็นมือสองนะครับผม นี่นะครับ สภาพไม่มีตำหนินะครับผม เป็นแบบชาร์จแบตนะครับ พกพาสะดวกครับ ประกันเหลือ 12 เดือนนะครับ ใหม่มากนะครับ ขายอยู่ 9,500 บาทนะครับ มาชมคู่ที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็น Polk Audio นะครับ A3 นะครับ สภาพสวยนะครับ ร่องรอยแทบไม่มีนะครับคู่นี้ นี่นะครับสวยนะครับ มีหน้ากากให้ครบนะครับ ขายอยู่ 7,500 นะครับ แล้วก็มี Bose เข้ามานะครับหนึ่งคู่ พร้อมขาตั้ง คู่นี้ขายอยู่ 4,500 นะครับ Bose ลูกเต๋านะครับ 4,500 บาท ต่อมาชุด Bose อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ก็เป็น Acoustimate 5 A AM2 นะครับ Series 2 นะครับ AM5 Series 2 มาพร้อมขาตั้งนะครับ กับชุด sub ขาตั้งก็จะเป็นแบบปรับระดับได้นะครับ สูงต่ำได้ ตัวนี้เป็นขาตั้งสีขาวนะครับ ผมก็จัดการทำสีดำให้เข้ากับ ลูกเต๋าสีดำนะครับ นี่นะครับ เก็บสีมานะครับ ก็มีเลอะบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ขายอยู่ 7,500นะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวลองชมด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ Acoustimate 5 นะครับ Series 2 นะครับ Input Output นะครับสำหรับแอมป์แล้วก็ลำโพงหนึ่งคู่นะครับ 7,500 บาทนะครับ มาชม Bose นะครับ Bose ตอนนี้ผมก็แกะกล่องเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ แกะออกมาแล้ว FC อยากเห็นมากมากครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยจัดการแกะเลยนะครับคลิปนี้ นี่นะครับ แกะออกมาให้ชมนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาตรงรุ่นนะครับ มีฝุ่นเกาะบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับผม left ซ้าย right ขวานะครับ ตรงรุ่นนะครับ ขายอยู่ 7,500นะครับคู่นี้รวมส่งให้นะครับผม พร้อมคู่มือก็มีนะครับ มีโฟมมีคู่มือให้นะ ยกกล่องนะครับ 7,500 บาทนะครับ ลำโพงที่ยังมีอยู่นะครับ ก็มี Tannoy นะครับ V4 นะครับ I นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ชุดนี้ก็ 11,900 บาทนะครับ ตั้งพื้นนะครับ มีสไปให้ครบสภาพสวยมีหน้ากากนะครับ 11,900นะครับ แล้วก็ชุด center surround นะครับ 6,900 บาทนะครับ ชุด center surround นะครับ มีหน้ากากให้ครบนะครับ Vision นะครับ 3,900นะครับ ลำโพงตู้เล็กเสียงดีนะครับ 3,900 บาท แล้วก็ตัว Cerwin Vega ก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ 4,900นะครับผม มีหน้ากากให้ครบนะครับ เครื่องเล่น turn 3,900นะครับซันซุย เครื่องไฟร้อยนะครับ ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับผม แล้วก็เครื่องเล่นเทปก็ยังพอมีอยู่นะครับผมถ้าใครสนใจเทปคาสเซ็ตนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นยามาฮ่านะครับ 3,200 บาทนะครับ ยามาฮ่า TC 5118นะครับ เครื่องไฟร้อยเหมือนกันนะครับต้องผ่านหม้อแปลงนะครับผม 3,200 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวไทโรนะครับ ตัวนี้ แปลงไฟเรียบร้อยนะครับ 2,500 บาทนะครับ KX 4700นะครับใช้งานเดิมๆปกตินะครับผม Integrate Amp Vintage มีมา1ตัวนะครับตัวนี้ก็เป็น SA 7800นะครับ เข็มไฟทำงานปกตินะครับใช้งานปกติเลยตัวนี้ขับข้างละ40วัตต์ ขายอยู่ 5,900 บาทนะครับ ไฟร้อยต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มี Receiver Pioneer นะครับนี่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ 4,900 นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านเราได้นะครับปรับไฟได้นะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ แทบจะสมบูรณ์นะครับตำหนิตรง phono นะครับเสียงไม่มีนะครับผมตัวนี้ phono เสียงไม่ออกนะครับ ขายไปตามสภาพ 4,900 บาทนะครับ มาชม Integrate Amp ของ Marantz กันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็น PM 8003นะครับ สภาพสวยนะครับมีรีโมทแท้แทนให้แล้วก็มีกล่องให้นะครับ PM 8003ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ มีตำหนิหนึ่งจุดด้านล่างนะครับมีรอยนิดนึงนะครับนี่นะครับ นอกนั้นใช้งานสวยนะครับเดิมๆ ขับข้างละ70วัตต์นะครับตัวถังทองแดงขั้ว banana แบบ high-end นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ขั้ว high-end banana แบบ high-end แล้วก็ตัวถังก็จะเป็นทองแดงนะครับ ปลั๊กเป็น 24K ทั้งหมดนะครับ ขายอยู่ 15,500 นะครับพร้อมรีโมทแท้แทนนะครับผมมีกล่องให้นะครับ Marantz PM 8003ส่วน NAD 3 C 316 B EE นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับมากับรีโมทแท้นะครับ หม้อแปลงเทอร์ลอยขนาดใหญ่ ครับข้างละ40นะครับรุ่นนี้ สภาพสวยมาพร้อมกล่องนะครับมีกล่องให้ ขายอยู่ 8,500 นะครับ 8,500 บาทนะครับ C316 BEE นะครับ ก็มาร้านยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ 7,900นะครับ มีรีโมทให้นะครับ มีรีโมทแท้นะครับ PM 5004นะครับ 7,900 บาท มีรีโมทแท้ให้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Rotel 930 AX นะครับ ใช้งานไฟบ้านเราตัวนี้อยู่ 6,900 นะครับ Cambridge Audio นะครับ ตัวนี้ก็ 6,900 บาทนะครับ Cambridge Audio 6,900 บาทนะครับ ไฟบ้านเราทั้งคู่นะครับ มาชมซับวูเฟอร์กันบ้างนะครับ มีเข้ามา 1 ลูกนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ รุ่นใหญ่ของ Velodyne นะครับผม สภาพสวยนะครับ มีหน้ากากให้ครบนะครับผม นี่นะครับ สวยเหมือนใหม่นะครับ ขาดรีโมทอย่างเดียวนะครับ Velodyne EQ MAX 12 นะครับ 450 วัตต์นะครับ ปรับมีตัวเลขบอกด้านหน้านะครับ ตัวปรับอยู่ด้านหลัง ขายอยู่ 13,500 นะครับ Polk Audio ก็ 8,900 บาทนะครับ 12 นิ้ว หรือใครสนใจนาโนก็ลองมาชมได้นะครับ 4,900 บาทนะครับ 10 นิ้วนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็โทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์นะครับ 0994852602 นะครับ หรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0994852602 นะครับ มาทดลองฟังได้เสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึงบ่าย 3 โดยประมาณนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมิสเตอร์jarด้วยนะครับผม